สำนักงาน ป.ป.ช.เพชรบุรี ลงพื้นที่ติดตามหลักสูตรต้านทุจริตและโครงการอาหารเสริมนมโรงเรียน วันที่ 11 มิถุนายน 2568 สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ป.ป.ช. จังหวัดเพชรบุรีลงพื้นที่โรงเรียนวัดถ้ำรงค์ ผ่านผดุง เพื่อติดตามและกำกับการขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาในระดับพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีประจำปีงบประมาณ 2568 ในการลงพื้นที่ครั้งนี้คณะเจ้าหน้าที่จากสำนักงาน ป.ป.ช.ได้สังเกตการณ์การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เกี่ยวข้องกับการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมและความซื่อสัตย์สุจริตให้กับนักเรียน รวมทั้งติดตามผลการดำเนินงานตามข้อเสนอแนะเพื่อการป้องกันการทุจริตในโครงการอาหารเสริมนมโรงเรียน โรงเรียนวัดถ้ำรงค์ให้ความร่วมมืออย่างดียิ่งพร้อมนำเสนอข้อมูลและแนวทางการดำเนินงานที่โปร่งใสตรวจสอบได้และยึดหลักธรรมาภิบาลเพื่อให้สอดคล้องกับเป้าหมายของสำนักงาน ป.ป.ช.ในการสร้างสังคมที่ไม่ทนต่อการทุจริตอย่างยั่งยืน ติดตามกิจกรรมดีๆแบบนี้ได้ใน TR News ข่าวสารโรงเรียนวัดถ้ำรงค์เพื่อทุกคนในชุมชนของเราสวัสดีค่ะ